อันนี้ก็จะเป็นข้าวนะครับ ประมาณหนึ่งหม้อ แล้วก็จะมีข้าวสวย ที่ต้องหุงเผื่อทุกๆวัน ก็คลุกให้เข้ากันก่อนนะฮะ เวลาไปเท จะได้ไม่กินแต่กับข้าว จะได้กินข้าวด้วย จะได้ไม่หิว เพราะวันหนึ่ง บรรดาน้องหมาก็กินแค่ประมาณมื้อเดียวครับ ก็จะมีคนใจดีมาให้บ้าง ก็คลุก ให้เข้ากันมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาตักใส่ถุงที่ไม่ใช้นะครับ ปริมาณก็น่าจะสัก สี่ถุงน่าจะเต็ม ตอนแรกกะจะใส่ถุงทั้งหมดสี่ถุงขนไปไม่หมดนะก็เลยเปลี่ยนเป็นถุงหูหิ้วแทน ก็เดี๋ยวเราไปปฏิบัติภารกิจให้ อาหารน้องหมาจรจัดกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดลงอาหารนะครับ จุดแรก ก็เทไปทักสองกองหมาราวๆหกตัวครับ ส่วนจุดที่สองเราก็เลื่อนไปอีกสักราวๆ สองสามเมตร เพื่อให้ ห่างกัน แล้วก็เวลากินน้องหมาจะได้ไม่กัดกัน มาแล้วครับหนึ่งตัว เดี๋ยวก็คงมากิน แล้วก็ ตัวที่สองมากินแล้ว มากินข้าวแล้ว เดี๋ยวเราไปจุดต่อไปนะครับที่ปั๊ม สวยกินข้าวแล้วสวย อันนี้ตัวที่สามปกติตรงนี้มีประมาณหกตัว ไปกินข้าวแล้ว ตรงนี้ก็ จะมีราวๆ ห้าถึงหกตัวนะครับ อันนี้ตัวล่าสุดตัวเปียกตอนนี้เป็นหนุ่มแล้ว ไปกินข้าวแล้ว อันนี้จ่าฝูงครับ อายุน่าจะประมาณแปดเก้าปีแล้ว อยู่มานานมาก ปกติก็จะมากินประมาณสามตัว เนี่ยครับ เจ้าประจำ ตรงนี้ก็มีราวๆสิบตัวครับ ไปกินข้าวแล้ว ก็แถวแถว กลางซอยนะครับ แถวแถวกลางซอยก็มีราวๆสักสามสิบตัว ตอนนี้ยังอยู่ในป่าหมด แล้วก็อีกด้านหนึ่ง จะเป็นพวกท้ายซอย ยืนหน้าสลอนกันอยู่นี้ เดี๋ยว เราเข้าไปปฏิบัติภารกิจให้เหมือนเดิม กับที่เคยให้มาครับ มากินข้าวแล้ว ส่วนจานที่คลุกนี่ก็ เวลาคลุกเสร็จก็ต้องเอาแอบแอบไว้เพราะไม่งั้น น้องน้องหมาเขาก็จะคาบไปกินมั่งคาบไปเล่นมั่ง หายมั่งพังมั่งครับ เดี๋ยวอันนี้ก็ต้องตักแยกกองหน่อยไม่ไม่งั้นเดี๋ยวกัดกัน อันนี้ก็จะเป็นฝูงตรงกลางนะครับที่รออยู่ อันนี้ก็จะเป็น แอเรียให้ข้าวของเขา อ๋อมือเลอะจนได้ ไหนๆก็เลอะแล้วฮะ กินอิ่มๆไป ไอ้ที่เห่านี่เห่าเร่งนะครับ คลุกไวๆหน่อยหิวแล้วอะไรประมาณนี้ น่าจะกินอิ่มนะมื้อนี้ ไปกินข้าวแล้วไปแล้วนะ เดี๋ยวไปดู ท้ายซอยกันครับว่า หลังจากที่ให้อาหารแล้วเป็นยังไงบ้าง กินยัง น่าจะอิ่มกันทั่วหน้าแล้ว อิ่มไหมยักษ์น่าจะอิ่มแล้วล่ะ น่าจะตื่นวิดีโอฮะปกติ ถ้าเทให้ก็กินเรียบ กินไปกินไปไปก่อนนะ ไปกินข้าวแล้วไป อิ่มแล้ววะเด อิ่มแล้ววะเดมื้อเนี้ย ไปกินข้าว ก็วันนี้ จบภารกิจไปอีกหนึ่งวัน ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตาม